สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลสำคัญกันนะคะ เป็นรายงานผลประกอบการล่าสุดของ DOHOME หรือ DOHOME ค่ะ เป็นข้อมูลจากทางฝ่ายจัดการเองเลยนะคะสำหรับไตรมาส สอง แล้วก็ครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
ครับผมประเด็นหลักๆ ก็ดูเหมือนว่าบริษัทกำลังเจอเออความท้าทายจากเศรษฐกิจนะครับ แต่ก็พยายามปรับตัวภายในกันน่าดูเลย
ใช่ค่ะ ถ้าดูภาพรวมไตรมาส สอง ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย เศรษฐกิจก็อย่างที่ทราบกันคือยังเอ่อยังดูซึมๆอยู่นะคะ ทั้งปัจจัยในนอกประเทศมันกระทบกำลังซื้อหมดเลย แล้วก็นะคะ ปีนี้ฝนก็ดันมาเร็วกว่าปกติด้วย
ครับ กระทบยอดขายไปพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ชัดเจนเลยครับ รายได้รวมไตรมาส สอง ลดลงไปประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เทียบกับปีก่อนเหลือประมาณ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท หลักๆ เลยก็มาจากยอดขายสาขาเดิมที่ลดลงไป
อืม ลดไป เก้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ
แต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ คือถึงแม้รายได้รวมจะลดลงเนี่ยกำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin นะครับ กลับมีอัตราส่วนที่ดีขึ้น จาก สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ปีก่อนมาเป็น สิบแปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ในไตรมาสนี้ อ้าวเหรอคะ อัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้น สวนทางกับยอดขายที่ลด เอ๊ะ ทำได้ยังไงคะเนี่ย
หลักๆ เลยคือการบริหารจัดการต้นทุนสินค้าครับทำได้ดีขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าพวกเอ่อวัสดุก่อสร้าง ซ่อมแซม พวกนี้ทำกำไรได้ดีขึ้น แล้วก็มีความพยายามปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานด้วยนะครับ มีพัฒนาช่องทางขายใหม่ๆ รวมถึงพวกกิจกรรมอย่างครอบครัวช่าง หรือบริการใหม่ Fit in Furniture ภายใต้แบรนด์นายช่าง พวกนี้ก็อาจจะมีส่วนช่วยเรื่อง Product Mix ด้วยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนกับพยายามเน้นขายของที่กำไรดีขึ้น แล้วก็คุมต้นทุนเก่งขึ้นด้วย แล้วพวกค่าใช้จ่ายอื่นๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือ เอส จี แอนด์ เอ นะครับ ลดลงไปนิดหน่อยครับ ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าค่าใช้จ่ายผันแปรบางตัวลดลง เช่นพวกค่าการตลาด ค่าไฟ ค่าน้ำอะไรทำนองนั้น แต่จุดที่ลดลงแบบชัดเจนมาก ๆ เลยคือ ต้นทุนทางการเงินครับ
เหรอคะ ลดเยอะไหม
ลดลงไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลยครับ เหลือประมาณ หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท ก็เป็นไปตามทิศทางดอกเบี้ยนโยบายที่ลดลง และก็ภาระหนี้สินของบริษัทเองก็ลดลงด้วยครับ
โห ลดไปเยอะมากจริง ๆ ค่ะ ฟังดูเหมือนการจัดการภายในนี้ทำได้ดีเลยนะคะ แต่ว่าเอ่อพอสรุปออกมาเป็นกำไรสุทธิ สุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ การจัดการภายในช่วยพยุงไว้ได้เยอะทำให้อัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้น ต้นทุนการเงินลดลง แต่กำไรสุทธิไตรมาส สอง ก็ยังลดลงอยู่ดีครับ ลดไป สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์เหลือประมาณ ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
คิดเป็นอัตรากำไรสุทธิประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับผมก็ยังไม่สามารถชดเชยผลกระทบจากรายได้ที่หายไปได้ทั้งหมด อ้อนแล้วก็ในไตรมาส สอง มีการเปิดสาขาเล็กเพิ่มด้วยนะครับ คือ To Go เปิดเพิ่มอีก หนึ่ง แห่ง ตอนนี้ก็รวมเป็นสาขาใหญ่ ยี่สิบสี่ แห่ง แล้วก็สาขาเล็ก สิบหก แห่งครับ
ค่ะ ขยายสาขาต่อเนื่อง ทีนี้พอมาดูภาพรวมทั้งครึ่งปีแรกเลย เอช หนึ่งร้อยหกสิบแปด แนวโน้มยังคล้ายๆกับ คิว ทู ไหมคะ
คล้ายกันเลยครับ รายได้รวมครึ่งปีแรกลดลงประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณ หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท สาเหตุหลักก็ยังคงเป็นเรื่องยอดขายสาขาเดิมที่ลดลงเหมือนเดิมครับ แต่ก็ยังมีการเติบโตจากพวกสาขาใหม่ๆที่เพิ่งเปิด หรือสาขาที่เอ่อกำลังอยู่ในช่วง ramp up นะครับ
แล้วเรื่องอัตรากำไรขั้นต้นล่ะคะ ครึ่งปีแรกยังดีขึ้นต่อเนื่องไหม
ยังดีขึ้นครับ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดี อัตรากำไรขั้นต้นครึ่งปีแรก ขยับขึ้นมาเป็น สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนที่ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ก็สะท้อนว่าการบริหารต้นทุนสินค้าทำได้ดีขึ้นในทุกกลุ่มสินค้าเลยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ แต่เหมือนจะมีจุดต่างจาก คิว ทู นิดหน่อยเรื่องค่าใช้จ่ายขายและบริหารใช่ไหมคะ ที่บอกว่าครึ่งปีแรกกลับเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ ค่าใช้จ่ายขายและบริหารในภาพรวมครึ่งปีแรก เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์
อ้าวทำไมล่ะคะ ในเมื่อ คิว ทู ลดลงได้นี่นา
อันนี้เป็นผลมาจากการรับรู้ค่าใช้จ่ายเต็มๆของสาขาใหม่ที่เปิดไปก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งค่าพนักงาน ค่าเสื่อมราคาต่างๆ คือมันก็เป็นธรรมดาของการขยายสาขาเนอะครับ คือพอลงทุนเปิดสาขาใหม่ ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นปกติครับ สวนทางกับความพยายามลดต้นทุนส่วนอื่นๆ
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการเติบโตในอนาคต แล้วต้นทุนทางการเงินกับกำไรสุทธิครึ่งปีแรกล่ะคะ
ต้นทุนทางการเงินยังทำได้ดีต่อเนื่องครับ ลดลงไปเกือบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนกำไรสุทธิสำหรับครึ่งปีแรกอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสอง ล้านบาทครับ ลดลงไป เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์คิดเป็นอัตรากำไรสุทธิ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ก็ลดลงนิดหน่อยจากปีก่อนที่ทำได้ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอเคค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ดูเหมือนว่า DOHOME กำลังเจอโจทย์ยากเลยนะคะ จากเศรษฐกิจภายนอกที่กดดันยอดขายมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เห็นความพยายามอย่างชัดเจนในการจัดการภายใน ทั้งคุมต้นทุนสินค้า ลดต้นทุนการเงิน เพื่อแบบว่าพยายามรักษาความสามารถในการทำกำไรให้ได้มากที่สุด
ใช่เลยครับ เป็นภาพของการต่อสู้กันระหว่างปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ค่อยได้ กับการบริหารจัดการภายในที่ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดจริง ๆ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญ หรือประเด็นที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
ค่ะคำถามที่ว่าคืออะไรคะ
คือท่ามกลางเศรษฐกิจที่ยังดูไม่แน่นอนแบบนี้นะครับ DOHOME จะสามารถพลิกฟื้นยอดขายสาขาเดิมให้กลับมาเติบโตเป็นบวกได้เมื่อไหร่ และจะทำได้อย่างไร และอีกประเด็นคือกลยุทธ์การเดินหน้าขยายสาขา ควบคู่ไปกับการพยายามเพิ่มประสิทธิภาพภายในเนี่ย มันจะสร้างสมดุลที่ดีได้ไหม ระหว่างค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นกับผลตอบแทนที่จะได้ในระยะยาว มันจะคุ้มค่าแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแรงกดดันด้านรายได้ มันยังคงเป็นความท้าทายสำคัญมาก ๆ อยู่ครับณตอนนี้